สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaitong Channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเพาะต้นอ่อนผักบุ้งในตะกร้าค่ะ เพาะง่ายมากเลยค่ะ เจ็ดวันก็ได้กินแล้วนะคะ การเพาะก็เพาะได้หลายวิธีค่ะ บางคนก็เพาะใส่ผ้าขนหนูนะคะ ขุยมะพร้าวก็ได้นะคะทุกคน วันนี้ยายจะใช้ดินเพาะค่ะ ยายก็มาเตรียมดินร่อนดินก่อนนะคะ นี่ก็คือเมล็ดผักบุ้งของยายค่ะ ผักบุ้งพันธุ์เลียวไผ่ค่ะ ยายก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ครั้งนี้ยายจะไม่บ่มนะคะ ทำได้ทั้งสองวิธีนะคะ อุปกรณ์ที่ยายจะเอามาเพาะผักบุ้งต้นอ่อน ก็มีถาดเพาะนะคะ ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะ ยายก็เอาแผ่นตะข่ายพลาสติกนี่แหละค่ะ มาลองนะคะ ลองดินไม่ให้เขาไหลออกไปนะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ของเรามันมีรูค่ะ ยายก็จะเอาดินใส่นะคะ ดินที่ยายร่อนเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะดินยายก็เอาใส่ประมาณสองข้อมือนะคะ นี่ยายก็จะโรยเมล็ดผักบุ้งค่ะ ยายก็โรยเมล็ดผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปยายก็จะร่อนดินทับเมล็ดผักบุ้งค่ะ ร่อนปิดเมล็ดของเขาเลยนะคะ ไม่ต้องหนามากค่ะ พอไม่ให้เห็นทุกเม็ดก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะรดน้ำนะคะ ฉีดเอาค่ะ ฉีดให้ชุ่ม อย่าให้แฉะค่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ ทีนี้ยายก็จะหาถุงดำหรือว่าสแลนสีดำมาคลุมนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะสวมถุงดำอย่างนี้นะคะ ตอนเช้าเราก็มาลดค่ะ ถ้ามันแห้งเราก็ลด ถ้าไม่แห้งเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายก็จะวางซ้อนกันอย่างนี้นะคะ ชั้นที่สองยายก็จะหาไม้มาลองค่ะ ถ้าไม่ลองเวลาเราวางชั้นที่สอง มันก็จะไปโดนเม็ดผักบุ้งของเรานะคะสองวันผ่านไปค่ะ รดน้ำค่ะ ใช้น้ำฝอยๆรดนะคะ รดฝอยๆค่ะ รดให้ชุ่มค่ะ แต่อย่าให้แฉะนะคะ ผักบุ้งต้นอ่อนของยายก็ได้สามวันนี้แล้วนะคะ วันนี้ยายจะมาตัดผักบุ้งนะคะ ได้เจ็ดวันนี้แล้วค่ะ เจ็ดวันก็ได้กินแล้วนะคะ เพาะง่ายมากเลยค่ะ ผักบุ้งต้นอ่อน ใครไม่มีพื้นที่ก็เพาะกินได้นะคะ ตัดเลยค่ะ ต้นขาวๆอวบๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะตัดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเลย ชึบชึบชึบ ประมาณนี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วหนึ่งตะกร้าค่ะ ตัดตะกร้าที่สองนะคะ ยายก็จะเอาไปล้างน้ำไอ้เม็ดผักบุ้งที่ติดกับต้นผักบุ้งก็จะหลุดออกนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ